Only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. Want no fake love, I want the real stuff.
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
Show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella
ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาเล่นเป็นเรนดอร์นะครับผมโอ้อะไรเนี่ยผู้พามเลยวะเนี่ยก็สวัสดีครับผมนะคือผมมาเล่นเป็นเอรันดอร์ jungle นะครับเนื่องจากจะเจอฮายาเตะนะครับผมคือ รู้สึกว่าถ้าเล่นนาคอสหรือเอ่อตัวอื่นๆหน่อยเนี่ยแบบคีร่าอะไรเนี่ยบางทีเสียเชิงฮายานะแต่ว่าเอรันดอร์เนี่ยเสียยากมากนะครับยังไงก็ไหวอะ มันเป็นตัวกินกันเลยนะครับแบบนี้เออเออมันตัวแพ้ทางกันเลยนะ โอเคก็เลยไม่อยากจะ เอานาคอสอะไรไปเสี่ยงนะครับทีมเขาก็มีนาคอสด้วยไง ผมว่าเอเรนดอร์ตอบโจทย์สุดแล้วนะครับนะแต่คีร่าก็ล้วงง่ายเหมือนกันนะ แต่เอเรนดอร์เนี่ยแหละเข้ามือสุดแล้วครับ ปั๊มปั๊มต้นเกมได้ดีนะครับตัวนี้ โอเคผมก็เล่นไปนะครับ ผมว่าทีมเราควรเล่นแบบเอ่อเล่น ให้อารมณ์เข้าใช่ไหมผมแล้วก็ mage แล้วก็เทลนะ เป็นตัวทำจังหวะนะครับส่วนเรื่องล้วงอ่ะ เราไม่ต้องล้วงอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะว่าฮายา damage ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะมันจะอาศัยคุกวงในแล้วก็กด ulti นะเราก็เก็บผักไว้ผักออกแค่นั้นครับมันก็ ulti ไม่ได้นะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ แต่ว่าถ้าถ้าไฟถ้าไฟใหญ่จริงๆคงคง มันคงทำยากนะแต่ว่าก็อันนี้มีภาพเฉยๆนะครับมีภาพเฉยๆ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรัก
อันนี้ลองเฉยๆนะครับ มันปาบอลกิงกี่แล้วเราก็ไปครับ เข้ามาดูก่อนนาคอสอยู่ไหน โหทุกคนผมโดน มุมผมเล่นมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่วะ จบเลยครับ โอ้ ได้ไหมเนี่ย เคยได้ไหมทีม เป็นไงครับคือมันหมด skill นะทีมผมเลยเล่นได้ครับผม โอเคโอเคผมก็ไปต่อดีกว่าครับ เบาเบา ตามจริงผมน่าจะตัดออกนะครับเพราะว่ามัน เสียภาพพจน์ของช่องผมนะครับนะ step เมื่อกี้ มันเสียภาพพจน์นะครับแล้วน่าจะตัดออกนะ
พงไพร
ใจเย็นๆนะครับผม โอเค เราก็มาเก็บ Abyssal Dragon นะครับผมนะซึ่งมันจะทำให้เราได้เปรียบต้นเกมมากผมจะเล่นเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับ เพราะว่าเอเรนดอร์มี damage เวทจาก skill สองแล้วก็ passive นะครับเวลาเราตีครบสองครั้งนะ มันจะระเบิดความเสียหายเวทนะซึ่งถ้าเรามี skill สองนะครับมันจะ แรงมากนะครับแล้วมันก็แรงจริงๆนะครับผมนะ นี่ผมมารับหน่อยแล้วกัน โอ้โหขยับไม่ได้เลย มันมีใบเหรอครับทุกคน ตีเลยแล้วกัน ในเมื่อมันเอาไม่ได้แล้วก็ตีแม่งครับ เมดเขาไปไหนวะ ไม่เห็นเมดอะ ทีมเขาหายอะ น่าจะตัดบูเพื่อนอยู่หรือเปล่า <laughs> คิดว่ามันก็ไม่ได้ตายนะ แต่การคุมแม่น้ำเมดเราจะดีกว่านะครับตอนนี้เลยเล่นง่ายๆหน่อย มาแล้ว มันตัวต้นเกมทั้งสองเลยนะครับรันตยากับตัวปู่นะครับ ผมมองว่ารันตยามันน่าจะ มันแพ้ปู่ครับสองตัวนี้ หรือว่ามันแล้วแต่จังหวะน่าจะแล้วแต่จังหวะนะครับ มันตัวต้นทั้งสองตัวเลยนะ
ล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
อะไรเนี่ยนาคอสสปาร์ตาวาซานสื่อชื่อ ไม่เล่นครับไม่เล่นขอเอาบูก่อน โอเคผมก็ฟาร์มก่อนนะครับผม สวยเพื่อน เอ็นเราไม่จำเป็นต้องกลับบ้านก็ได้นะครับเนี่ยแป๊บเดียวเลือดเต็มนะครับ คือเลือดมันน้อยมันเติมเร็วแล้วก็ มันดูดเลือดแรงนะครับผมแค่นั้นแหละ
และรอเก็บเกี่ยวมันใน
<laughs> โอเคปั๊บ สวยครับผม เดี๋ยวป้อมเว้ยไม่สน สวยเพื่อน โอ้โหเล่นไม่ได้ดิไม่น่าไปตีป้อมเลยวะ หลบได้ครับ
มีทุกสิ่งที่ต้อง
โอ้โหไม่มีเลือดเล่นกับทีมมา มามาผมเอาเลือดมาแล้วครับ กด skill สองช่วยไปนี่หน่อย ค่อยๆตีนะครับ ถอยก่อนดีกว่าเดี๋ยวนาคอสปาดเดียวหายไฮยาเตะดันบนนะ น่าจะต้องยอมนะครับ ทีมเรามาหมดแล้ว ตอนนี้มีแค่ มีแค่เรานะที่กันไฮยาเตะไม่ได้นอกนั้นน่าจะไหวอยู่นะครับ เราก็เวทต่อเลยนะ เกมเรานำครับทำอะไรก็ดูดีครับจังหวะนี้ อ้าวเฮ้ย ลำเบิร์นไม่กลัวผมเลยวะ มาดีน้องนาคอสเอากับพี่เปล่า ตัวอย่างโกงอะเอรันดอร์ดูครับ โอเค ผมพยายามดู minimap อยู่นะครับว่ายังไงประมาณไหน โอเคครับผม คือเอรันดอร์ถ้าเจอแบบ เจอพิวๆหน่อยเนี่ยล้วงล้วงยากมากนะครับ ผมยังคิดอยู่ว่ามันจะมีตัวไหนที่มันแก้เอรันดอร์ได้แบบจริงๆจังๆไหมแบบ เอาอยู่เลยอะไรประมาณนี้นะครับคงไม่มีนะมีเป็นลิงอะลิงถ้าเกิดว่าลงแรงอะคงไม่หลุดมาน้อยนะครับ หลุดมาน้อยจริงๆ
เวลาเป็นทั้งมิตรและ
โอเคครับผม
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บ
ใส่ก่อนนะครับมันจะแม็กผมมาทุกคน สวยเพื่อน งงไปดิ ได้อยู่ครับ เวอร์ป่ะ โอ้โหถ้าตีอีกทีหนึ่งตายเลยนั่นนะ เฮ้ยผมตายทุกคน โดนว่ะอะไรวะเนี่ย คือทุกคนเมื่อกี้ผมเกิดมาแล้วผมก็ตายอีกนะครับผมตัดออกนะครับเพราะช่องเราเป็นช่องที่มีความรู้สาระนะครับจอดเมื่อกี้มันคงไม่มีสาระกับช่องหรอกก็ตัดออกแม่งเลยครับ โอเค เราก็ฟาร์มก่อนนะครับ เอาไงเพื่อนเพื่อนจะเอาไหน เอากูตีให้ก็ได้เอาเล่นไป ทำเพื่อทีม เอากดไม่ได้วะงง โอเคครับผม คือตอนนี้สกอร์เทลแม่งย่ำแย่มากนะครับ อ๋อ ทำไมผมเจอแต่ carry แบบนี้วะ งงเหมือนกัน มันโจกครับผมถอยก่อน แล้วเราค่อยเข้า ล้างออกเมื่อกี้ทำไมมันลงเร็วจัง ทีมล้างเหรอครับ โอ้โหโดนได้ไงมาดีมาดี มอทอเหรอเจอสอนเชิงหน่อยเนี่ย เป็นไงบ้างทุกคน น่าจบแล้วนะครับผม ไม่ต้องมีเทลก็ได้นะตานี้ ตัวแม่งอย่างไร้ประโยชน์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย